อ่ากิโลมันเท่าไหร่วะเก้าพัน
อุ้ยนี่เนื้อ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 หรือหมูนี่
เนื้อเนื้อ
หมูกับเนื้อสองอย่าง
อืมนี่
ชิมเด้อ
อันนี้ก็ให้ชิมด้วยด้วย
ชิมได้เป็นตัวเลยเหรอ
อ๋อดูดิ นี่ก็เป็นร้าน
ลูกหมูลูกหมูนะโอ้น่ากิน อันนี้เป็ดเนาะ
นั่นแหละ
เป็ดสับเป็ดสับตัวอะไรนี่เป็ดสับ
สามสิบ สามหมื่นสาม
สามสิบ สามหมื่น
ร้อยสามบาท
สามหมื่นกีบ
ยังซอยเรื่อย
สามหมื่นกีบนี่มันกี่ร้อยวะ
ร้อยซาว
ร้อยยี่สิบบาท
เออร้อยยี่สิบบาท
สี่สามสอง
ตัวละตัวละร้อยยี่สิบบาทเหรอ
นี่แหละกินยังซอย
โอ้ตัวละร้อยยี่สิบบาท นี่คนจีนชอบนะแบบนี้เนาะ
เป็ดไก่หมู
เออเออ ไก่หมู
พี่เป็ดร้อยยี่สิบบาทเอาไหม กินเล่น
กินหมูไม่ดีเหรอ
โอ้ยเป็ดน่ากินกว่า
ตัวนึงเลยเราจะกินหมดไหม
หมดเลย
หมด กินกับข้าวเหนียวนู่น
เนาะ
มีหมูกรอบด้วยนะ
ยังน้อง อันนั้นเจ้าจะกินปิ้งป่าเหรอ สามสิบห้าพัน
สามสิบห้าพัน
เลือกได้น้องเลย
สามสิบห้าพันอันนี้มันตีหน้าได้ไหมนี่
โอ้ยตอบเลยของขายเครื่อง
สามสิบห้าพัน
สามสิบห้าพัน
โดยเป็นยังซอย
ร้อยกว่าบาท
สี่สามสิบสอง สิบสองยี่สิบร้อยห้าสิบเฮ้ยร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบ
อืม
ร้อยสี่สิบบาทครับ
ร้อยสี่สิบบาทเองไม่แพงอ่ะโอ้
ไม่แพงเลย
ไม่แพงไม่แพง
กินโลดเราไปไทยยังคันจะกิน
ไม่แพงก็ซื้อสิ
อร่อยทุกรสสนุกทุกคำอีก
โอ้โห
อร่อยทุกรสทุกคำอุ้ยอุ้ยอยากเข้าไปดูเข้าไปถ่ายตอนมันหมุนน่ะไปดูดิ
แต่ต้องซื้อเขาก่อน
ไม่ขอดูหน่อย อ๋อหมุนตรงนี้เอง นี่นี่ที่มันหมุนอยู่ตรงนี้โอ้หมุนตรงนี้ automatic automatic
ใช้แสงตะเวนครับ
ใช้แสงตะเวนเลย
ครับผม
โอ้ยไม่ต้องเปลืองไฟยาก นี่นี่นี่เอาแบตเตอรี่
เอาพี่หันหันจนมันกรอบแบบนี้เลยเหรอ
ก็ใช้ถ่านไง
เฮ้ยหันกรอบอย่างนี้เลยนะ
ใช้พลังงานถ่าน
ใช้แบตเตอรี่ก็ได้ใช้ แสงตะเวนก็ได้เลย
อ่าอ่าเขาเรียกว่าแสงแสงโซลาร์เซลล์ แสงโซลาร์เซลล์น่ากินยังเลย โอ้ยเป็นแต่แซ่บเนาะ
โน่กิโล
<laughs> มันเป็นแต่แซ่บจริงๆ
เก้าหมื่นเป็นเก้าพัน
เออเก้าหมื่นเก้าหมื่น
มันเป็นแต่แซ่บ
เก้าพันถูกกว่า
แล้วว่าของเขาจะมีของเก็บเสร็จแล้วนี่
เก้าหมื่นกีบ
อ่า
ไอ้ชิ้นเมื่อกี้ที่เหลือเนี่ยเอาไปแล้วเหรอ
คนซื้อแล้วตัดชิ้นใหม่ก็ได้คันจะซื้อตัดให้
อ๋อ เราชิ้นใหม่ เอาสักครึ่งโลได้ป่ะ
ได้
นะลองลองสักครึ่งโลดีกว่า
สบายดีวะน่ะ
อยากกิน เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ให้หัวหน้าเขาก่อนอันนี้หลบหลบมาทางนี้ให้เขาหน้ากล้องเขา
อ๋อ
บ่เป็นหยัง
เอาเลยเอาเลย
เออ
ซิม
ตกลงพี่จะเอาเป็ดหรือจะเอาอะไร
ไม่รู้
อาจจะเป็นหมูหมูเป็นโตอาจจะเป็นเป็ดตอน
อันนี้หมู อันนี้หมูนี่นี่เนี่ยครับโอ้แม่ค้าเขาใจดีเลยอ่ะเขาให้เราชิมด้วย อืม
กรอบปะ
อืม
กรอบหรือเหนียวบอกมาตรง
อร่อย อันนี้หมูบ่
<laughs> มันแซ่บ
หมู
อืม
ไอจะหมูเป็นตัวไอจะเป็นตอน เป็นชิ้น
อืม
เป็น
เป็น
เป็นชิ้น
ชิ้น
ตัว
แต่เป็นชิ้นตัวใหญ่ไง
แม่จะเป็นสอง
พี่โจชิมอร่อยมาก อันนี้ผมจะซื้อแค่ครึ่งโลเอง
ชิมได้ไงซื้อกล้องสองมือมันไม่ได้ชิมหรอก
อ่ะแต่ผมเอามือจับให้ได้ไหม
เอามา
นะอันนี้พี่โจชิม
อืม
เฮ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ อืมอันนี้ขอขอสักครึ่งโล
โดยได้ได้
อืม ลูกค้าใจดีมากครับครึ่งโลเขาก็ขาย
อืม
อืม อร่อยอ่ะ
โอเค
ครึ่งโลสี่สิบห้าป่ะ
แมน
อ่าเดี๋ยวเราเอาเงินให้ครับสี่สิบห้า
แถมนะจะแถมให้
เอา โอ้แม่ค้าแถมให้อีกแล้วจะกิน
แมน
แถมหมู
หมดไหมเนี่ย
แถมหมูเหรอ
แมนแถมหมูใหญ่นี่
อืม
อ๋อ
มันก็
หมูสามชั้น
ให้ชิม
ถ้าถ้าแถมเอามันตรงนี้อีกสักชิ้นหนึง
หยิบใส่ปากเขาหน่อยดิ
โอ้โห ตอนแรกว่าจะหยุดโอ้โห
หยุดไม่ได้อะ
หยุดไม่ได้มันมันมัน
อืม
ใส่ให้อีก
มันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะจ่ายตังค์อือหือ
อ่า
อืมฟังเสียงด้วยกรอบ
อือหือ
อร่อยทุกรสสนุกทุกคำจริงๆ
ข้าวเหนียว
อือหือ
เลย
พี่แหม่มมาพี่แหม่มกันมามาซื้ออยู่นี่แหม่มไทยเลย
อืม อืม
จะมาซิมอยู่นี่
อร่อยมาก
มีทั้งเป็ดทั้งหมู
พี่แหม่มกับพี่โจ
อืม
ออกโทรภาพ
อืม
YouTube YouTube
อืมอืม
โมเมนโมเมนออกตู้เย็นบอก
YouTube ออกบอไม่ได้ออกช่องตู้เย็นออกโทรภาพ
อืม
อันนี้อร่อยอยู่บ่
เดี๋ยวนะ
อร่อยแซ่บ
เดี๋ยวเอาขยะทิ้งแล้วจ่ายตังค์เขาก่อน
แซ่บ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 
ไอเพชร
อืมผักดองน่ากิน
ไม่ยากอยู่ตรงไหนวะ
เอาสั่งหมูไปส่งแฟนเขาเลย
อืมผักดองน่ากิน ได้ออกโทรภาพเลยนะเนี่ย
ว่าต้องเมียอยู่นี่นะไปยังเล่าเมียอยู่
น้องไม่ได้พูดไปงานวะ
พอแล้ว
บ่
เอาเอาถือว่าเพชร
เอาเขาก็เชิญเลย
เราไป
เอาให้
ทางหลังเขาไปวันเกิด
อาหารที่พันเลย
ขอบใจ
นี่แม่ค้ายังแถมเนาะ
เฮ้ยกด
เอาไม่ดูบอจะกินอะไรบอมีมีคิดทูไหน
ฮะ
ไอจะกินอยู่ดีบอมีคิดทูนะยักไม่ไม่คีบตะเกียบทู
ตะเกียบตะเกียบ
อ๋อตะเกียบ
โอ้ย
ให้กดนี้ให้หน่อยดิกดกดปิดอ่ะไม่กดปิด
เออผมพูดภาษาไทยเลยต้องไปยังอีหาติ๊กก็อี
อ่านั่นแหละสื่อสาร
ตัวไทย
อืม
ผม
ขอบใจหลายด้วย
เบิ่งแบบ
เบิ้งสูตรเบิ้งสูตรให้
ไม่เบิ่งไม่เบิ่งสูตรเบิ่งแบบ
ให้จังไหน
อันนี้เขาเรียกปิ้นปิ้นบ่
ปีนปีน
ช็อตมันช็อตมันช็อต
อ๋อ อันนี้เป็นหมูหัน อ๋อมันไม่ใช่หมูนี่หว่า
มีทั้งหมูทั้งเป็ด
ไม่ใช่อันเนี้ย
สปปลาวเวียงจันทน์นะครับ
ลาวเวียงจันทน์
เวียนเทียนเวียนเทียน ลาว
มาเวียงจันทน์ได้กินอาหารอร่อยมาก
มาเวียงจันทน์ต้องมากินอาหารอร่อยอร่อยแบบนี้
โอ้มันยังยากจะสามลบไม่ใช่ว่าอิ่มเลย
อย่างนี้
รอบที่สามถ้าไปซื้อก็โดน
สำหรับรอบที่สี่มาชื่อนี่ไล่ออกเลย
อืม
ขอบใจ ฮะ ไปไปหรอ
ไปว่าที่นครหลวงเวียงจันทน์นะ
ไปไปถูกขนาด
นี้เขา มันอยู่ตัวนี้
พูดไปได้นางกินผู้เฒ่า
ปลาหมูตัวใหม่ไม่มีมีตัวเดียวนี่เหรอ
เมด
หมดแล้ว
มีปิ่นหลายตัวแต่เบิด
ปิ้นลายตัว
เด็กก็เจ้าสั่งก็มีเด็กเอาให้เราดู
โอ้ยไหน
อันนี้ก็เจ้าอันนั้นจองอยากไปใส่มันเกิด
เอามาเบิ้งด้วยมาเบิ้ง ตัวสี่ตัวจักบาท
ตัวละพัน
ตัวจักกีบตัวละพันบาท
แมนตัวใหญ่ภาษีหันแมน พันปลาย
นี่นี่มาดูตัวใหญ่
มันแล้วแต่ตัวน้อยตัวใหญ่
นี่
เดี๋ยวเตามันจะอยู่นะเตาปิ้น
อ๋อนี่นี่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไปเฮ็ดจับ
โอ้ตัวใหญ่
จับไปได้รู้เจ้าก็ได้
ฮะ
อายุ ผมผมเป็นเจ้าของร้านเนาะ
อ๋อ ตัวละกี่กี่กีบนะ
ตัวละพันบาทครับ
พันบาทอ๋อ
พันบาทเออเออเท่าเท่ากันเท่ากัน
บ้านเรา
เออบ้านเราก็ประมาณพันหนึ่ง
ประมาณนั้น
อ๋อสามแสนกีบอ๋อตัวนี้เงินบาท
อืมดูมัน
นี่ต้องเงินบาท
หนังกรอบดีดีนะสูตรเขานะ
แต่ก่อนไม่ต้องสี่เนาะ
โอ้โห คนจีนมากินเยอะไหมนี่ คนจีน
แมนคนจีนคนไทยก็หลาย
คนจีน คนจีนคนไทยก็มากิน
แมน
คนลาวกินป่ะ
จีนคนลาว
คนลาวก็กินกินทุกมื้อ
ทุกมื้อ อาหารคนลาวต้องได้ย่างย่างไก่
อ๋อ
ปิ้งหมูเขาเรียกหมูหันนั่นแหละเนาะ
เออหมูหันหมูหัน
หมูหันปิ้งหมูปิ้งไก่ปิ้ง้เป็ด
โอ เนี่ยฮะ ขายดีด้วยร้านนี้